Kick.
มือ มา
เรามาดู Accord Gen 10 กันนะครับ
ครับ
Accord Gen 10 คันนี้ทำอะไรครับช่างเอ็ม
คันนี้มาติดตั้งไฟท้ายครับผมเป็นไฟท้ายสเต็ปครับผมไฟวิ่ง
เป็นไฟท้ายเป็นไฟแต่งนะครับเป็นสเต็ปวิ่งอ๋อ
ครับเป็นไฟแต่งครับผม ครับแล้วก็ติดสปอยเลอร์หลังครับผม
สปอยเลอร์หลัง ducktail
ครับผม
เป็นลาย Kevlar ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีอะไรครับไฟสองเท้า
ไฟสองเท้าครับผมไฟสองเท้า
ไฟสองเท้าสีขาวนะครับคันนี้ มีไหมครับไฟหรี่ ไฟเบรกท้าย
นี่มีเป็นไฟฝาท้ายครับผม
ไฟทับทิมท้าย
ครับผม
อ๋อเป็นไฟทับทิมท้ายใช่ไหมไปดูอันทีละอย่างเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญช่างเนทเปิดไฟให้หน่อยครับเดี๋ยวให้ช่างเอมพาทัวร์
มาชมไฟสองเท้าเลยครับผม
เราจะดูอะไรก่อนครับไฟสองเท้าก่อน
ครับผม
ช่างเอมอธิบายหน่อยครับไฟสองเท้า
ตอนนี้ไฟสองเท้าครับผม
<coughs> เวลาเราเปิดประตูปุ๊บไฟก็จะติดเลยใช่ไหมครับ
ไฟ LED ใช่ครับ
อ๋อเราติดตั้งหลบด้านในนะครับเป็น LED นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เปิด
LED สองข้างครับผม
เป็นฟังก์ชันที่เปิดประตูก็ติดเลยนะครับ เป็นไฟสีขาวแบบนี้นะครับสวยสว่าง กระจ่างตานะครับ แล้วมีอะไรครับ
มีสปอยเลอร์หลังครับผม
สปอยเลอร์หลังนะครับโอ้ ติดตั้งยากไหมครับสปอยเลอร์หลัง
ตอนนี้ติดตั้งง่ายครับผมตรงรุ่นนะครับผม
เป็นลาย Kevlar นะครับ ducktail เข้ารูปกับ Accord Gen 10 นะครับ
ครับผมแล้วตอนนี้จะเพิ่มเป็นไฟในห้องฝาท้ายครับผม
อ๋อมีเปลี่ยน LED ฝาท้ายด้วยเหรอครับ
ใช่ครับนี่ครับผม
อ๋ออันนี้คือ LED ฝาท้ายนะครับเราให้ดูนะครับ เป็น LED GPNE นะครับรับประกัน2ปีนะครับตัวนี้
ครบแล้วครับผมลองไฟหรี่ครับผม
เดี๋ยวมาดูสเต็ปไฟท้ายกันนะครับ อันนี้เป็นสเต็ปไฟท้ายนะครับ
ไฟหรี่
ไฟท้ายกับไฟ หรี่
ไฟกระทิม
ไฟทับทิมท้ายนะครับ
ไฟ
ขออีกทีได้ไหมครับขอ on อีกทีได้ไหมครับ on พอ on ปุ๊บก็จะเป็นสเต็ปไฟวิ่งนะครับ สวยงามมากมายนะครับ
ไฟเลี้ยวครับ
ไฟท้ายเป็นลาย Lamborghini นะครับไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับเลี้ยวพร้อมกันทั้งไฟ ท้ายและไฟหรี่ท้ายนะครับ สวยงามทีเดียว
เลี้ยวซ้ายครับ
ไฟเลี้ยวซ้ายครับ อ๋อลืมไปหนึ่งรายการนะครับมีปลายท่ออีกรายการหนึ่ง
มีไฟท่อนะครับไฟท่อ
นะฮะปลายท่อแต่งนะครับ สวยงาม หมดหรือยังครับหมดหรือยังครับ แล้วเนาะ
ครับผม
ครับลูกค้าท่านใดสนใจใช้บริการนะครับมาหาเราได้นะครับแต่งรถเชียงรายยินดีรับใช้ ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ